สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นโหมด สี่ วี เอส สี่ จัดอันดับนะครับทุกคน ผมก็ไปฟาร์มมาอย่างหนักแบบหนักของจริง เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทำภารกิจเยอะมากจนได้ skin นี้มานะครับทุกคนโอ้เนี่ย skin นี้ครับ เอ๊ะผม lag ไปเนี่ย อ๋อนี่ไงครับผมผมได้ skin นี้มาครับโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยแบบ ตั้งใจฟาร์มเมื่อทุกคนนะถ้างั้นก็ไปดูกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ่ะ
วันนี้ผมเล่นกับน้องภูนะครับ
ตอนนี้ผมเล่นกับพี่กูไม่เจ๋งนะครับทุกคน
อย่าลืมกดติดตามช่องราชาเม็ดส้มด้วยนะครับ
ใช่ครับอย่าลืมกดตามช่องราชาเมซบกับช่องผมด้วยนะครับ ผู้กระทิง Channel อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องนี้กับคนนี้นะครับกับช่องนี้นะครับ กับกอบัวกอบัว Channel คือพี่แท้ๆของผมแท้ๆเลย อ่ะ โอ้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 เมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้ผมแต่ ไปดูก่อนว่ามีใครเข้ามาในห้องหรือเปล่า จะได้เล่นได้ดีครับเฮ้ยเฮ้ยมามามาเห็นคนแล้ว
ตอนนี้ภูกำลังวิ่งเลย
มามามา พี่ตัวยังไม่โดน โอ้ยยังไม่โดนจะตายตายตายไปแล้ว
สวย
หลบหลบหลบ
พันยาก่อนไหม
นี่แน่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 อะไร มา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  มามาเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดอ่ะดีดีโหค่าสองคิวเลยกูเจ๋งพี่กูเจ๋งค่าสองคิวเลย
First blood. Double kill.
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่กูเจ๋งนะครับผมอะ เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับ แต่ว่าเล่นฝีมือพอๆกันเลยนะครับทุกคนฝีมือพอๆกันเก่งพอๆกันเลย แต่ว่ายังก็ยังยิงหัวไม่เหมือนยังยิงหัวไม่โดนเหมือนกันเลยทุกคนผมขี้เกียจยิงยิงหัวไงครับ แล้วหาปืนตรงนี้ก่อน ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมครับอันนั้นคือปาร์ตี้สำหรับครอบครัวของพี่กุ้ยเจ๋งนะครับ อ่า มา
มาปาร์ตี้บ้านน้องภูนะครับ
ใช่ปาร์ตี้บ้านผมนะครับ มามาปาร์ตี้บ้านผมนะครับทุกคนมา จะไปไป add เป็นเพื่อนผมด้วยนะครับยำยำกุ้งกับหงอคงศูนย์เก้าสามเจ็ด จี นะครับอย่าลืมไป add ด้วยนะครับอ่า ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าถ้า ถ้าดูถ้าอยากถ้าถ้าดูแล้วมีสาระอะไรหรืออยากพิมพ์อะไรให้ดูก็สามารถพิมพ์ได้ด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมีคนตายเฮ้ยมีคนล้ม
ตอนนี้ผมเห็นเห็นตัวลายแล้วนะครับ
เฮ้ย มามามาเฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย
Double kill.
เออเออเออโหแบบเกลือ รักษาให้รักษาให้เพื่อน โห มาตอนนี้พี่กุเจ๋งก็เก็บไปนะครับตอนนี้พี่กุเจ๋งเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยยังไม่ได้ฆ่าสักคนเลย มา ซื้อปืนนี้ไปเลยเราจะได้ยิงรัว
เดี๋ยวผมจะซื้อปืนลูกซองนะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์ซื้อปืนลูกซอง
พี่ก็เจ๋งบอกว่าจะซื้อปืนลูกซองนะครับทุกคนอ่ะถ้าทุกคนไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรครับ
ก็คือ
ผมก็ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่มีเสียงเพลงมารบกวนนะครับ เสียงเพลงมารบกวนนะครับทุกคนขอโทษด้วยนะครับขอขอโทษด้วยนะครับ
ถ้าเกิดทุกคนชอบเพลงนี้ก็ก็ก็คอมเมนต์มาเลยนะ
ถ้าถ้าทุกคนชอบเพลงนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาเลยนะครับแต่ถ้ามี ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาพิมพ์บอกผมด้วยนะครับหรือถ้าอยากให้ผมเล่นแบบอะไรหรือเล่นเกมอะไรก็สามารถพิมพ์ออกมาให้ผมด้วยนะครับ ฮ่า
เฮ้ยอันอันนี้คือสระว่ายน้ำ
เฮ้ยสระว่ายน้ำเหรอเฮ้ยกูเจ๋งพี่กูเจ๋งแล้วก็เดินมั่วๆโอ๊ยตกแล้วก็เดินมั่วๆนะครับเนี่ยเดินมั่วๆเลย
First blood.
โอ้เพื่อนเราอย่างเก่งเลยอะเก็บหมดแน่เลยเพื่อนเราอย่างเก่งเลยทุกคนแต่ว่าเรามาเดินเล่นทำไมเนี่ยเออไปซื้อไปยิงไปยิงไปยิงแล้ว
แต่แบบนี้สวยนะเนี่ย
เอ้ยโหเพื่อนแบกเพื่อนแบกเฮ้ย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 ใครอะใครอะ
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ๊ยตายตายตาย อุ้ยโดนยิงตายเลยพี่กูเจ๋งเออหิวให้หิวให้หน่อยหิวให้หน่อยเออชนะแล้วมันหิว เพื่อนเราเราตายเหมือนกันเลยนะ อ่ะ เพลงชอบเพลงนี้ไหมครับทุกคนชอบเพลงนี้ไหม
เพลงท้อนะครับไปเสิร์ชดูกันได้นะคะ
ถ้าถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์บอกให้ครับหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ บอกผมมาได้เลยผมจะได้ทำตามทุกอย่างเลยนะคะถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับทุกคน ห้า มา สี่สาม สองหนึ่งศูนย์ไปเลยไปดูกันเดี๋ยวนี้ดูกันเลยไปกันเลยมา มามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วคราวนี้เราจะขึ้นไปที่สะพานนะครับทุกคนถ้าผม ถ้าผมเดินไปแบบไม่รู้อะไรก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเดินยังไงดีผมก็เดินตามชอบชอบสิ่งชอบ โอ้ยตกตกตกแต่ไม่เจ็บมาโหเพื่อนเราอย่างโหดเลยฆ่าหกไปแล้ว damage หนึ่งพันแบบเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
แล้วตอนตอนนี้ผมจะ
ว้าจะตายจะตายอุ้ยเกือบตายแล้ว
ตอนนี้ผมเข้าได้นะครับ
กลับ กลับไปแล้วกลับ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 เฮ้อเออ โอ้โหตายเลยอ่ะโอ้วันนี้เขาซ้ำศพเราเออจะตายแล้วไม่โอ้ตายเลยทุกคนถ้าผมเล่นกากไปก็ขอโทษนะครับถ้างั้นเรามาดูพี่ของผมหรือลูกพี่ลูกน้องกันนะครับว่าเขาจะเล่นกันยังไงอ่า
First blood.
โอ้ ทำไมเราตายเยอะสุดเลยหรือเปล่าหนูตายเยอะสุดเลยเออฆ่าไอ้แบบแบบ คนนี้คืออย่างโหดเลยฆ่าไปเจ็ดรอบไปสองพันสองร้อยห้าสิบ damage เลยครับทุกคนเฮ้ยครับแดงมันยากระวังระวังพี่กูเจ๋งระวังเออเออเอออีเฮ้ยเฮ้ยเลือดเหลือเลือดเหลือน้อยแล้วกูเจ๋งพี่กูเจ๋งมา โอ้ยโอ้ด้านหลังมาโอ้
Double kill.
เขาจะ
แพ้แพ้ทุกคนไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้นี้มีคนอยู่ด้านหลังผมนะครับ
อ๋อมีคนอยู่ด้านหลังพี่กูเจ๋งนะครับตอนนั้นเราคือแบบ ไม่เป็นไร
แต่แต่แต่ในเกมนะครับไม่ใช่ของจริง
ใช่ไม่ใช่ของจริงนะคะทุกคนมา โอ้เราเลือกปืนอะไรดีปืนหลักปืนลูกซองเหมือนพี่กูเจ๋งก็แล้วกัน โอ้โหกำลังแลกของกันอยู่เหรอหนูแลกของกันให้พี่กูเจ๋งแล้วเนี่ย
เอาทองมาอยู่พี่ลักไม้
เหมือนมีคนเปิดใหม่นะครับ
อ่าถ้าถ้า ถ้าผมเล่นกากไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้คนเล่นเก่งอะไรมากแบบ ผมไม่ได้เก่งอะไรมากด้วยนะคะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอแล้วเห็นพิกัดของมันแล้วมามาพิกัดแล้วเออเห็นเจอแล้ว อยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ยยิงหัวไม่โดน ตายอีกแล้วอ่ะ
First Double kill.
ตอนแรกตอนแรกจะฮิวฮิวให้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเจ๋งพี่กูเจ๋งไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยแม่งโอ้เกือบตายนะไม่เป็นไรหกสิบหกสิบ เฮ้ยระวังไม่ไม่นี่นี่ทันไหมโอ้ไม่ทัน โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นไปดูคนสุดท้ายเลย คนนี้แบกทีมแบกของเรานะครับทุกคน แบกของเราตัวคนที่แบกที่สุดตายอีกแล้ว
Triple kill.
สองสอง
เข้ากันนะครับสกอร์
โอ้ ย สองสองนะทุกคน ทำไมมันดูตึงขนาดนี้เนี่ยหรือว่าผมเล่นอ่อนเอง ไม่เข้าไม่รู้เลย
เฮ้ยเจอแล้วซากของมัน
เมื่อผมดูกากๆนิดนึงอ่ะ
คือต้อง
ขอโทษด้วยนะคะที่เล่นกาก <laughs> มันคือความเล่นที่กากมากเลยขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้เล่นโหดอะไรมากผมไม่ได้ตึงไม่ได้ใช้สเต็ปอะไรเยอะแยะ เอ๊ะผมอัดคลิปอยู่ปะเนี่ยไม่เริ่มไม่มั่นใจแล้วเจอปัญหานี้มาตลอดเออโอเคอัดคลิปอยู่เอาไปเกียรติทีแล้วเจ็ดนาทีสิบสองวิโอ้แรกอ๋อได้แล้ว เฮ้ยชอบผมชอบเป็นแบบนี้นะคะผมคือผมอัดคลิปแล้วผมกดอัดคลิปแล้วผมแบบอัดคลิปไม่ติดมันผมชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยก็เลยแบบลงคลิปไม่ค่อยได้นะคะทุกคนขอโทษนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนานด้วยนะคะขอโทษจริงๆเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอะไรแล้ว ขอโทษด้วยนะคะเพราะเหตุผลนี้แหละผมก็เลยเฮ้ยเจ็บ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  เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก เฮ้ยเจ็บจริงเจ็บของจริงอ่ะ หอเห็นแล้วเห็นมันแล้วแต่ว่าเราจะไม่ฆ่านะคะเพราะว่าเราตายเอา มามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออโอ้โหเฮ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ยทุกคนไม่ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ก็เจ๋งมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเออไม่โดน
ช่วยหน่อย
มันนี่แหละนี่แหละ
First blood.
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ โอ๊ยเจ็บ
คุณเจ๋ง
โอ้มองไม่เห็นน่ะโหทุกคน
เรา ตัวแบกของเรา
ตัวแบกของเราคนแบกของเราไม่
Triple kill.
กูเจ๋งพี่กูเจ๋งอีกตาเดียวเราก็จะแพ้แล้วนะ ฮะต้องแบกหน่อยต้องแบกหน่อยต้องแบกหน่อยสิอีกตาเดียวเอง อีกตาเดียวของจริงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมองแต่ต้นไม้เอ้ยเดี๋ยวลืมเลือกปืน เอ ปืนลูกซองมาเลยไม่เอาดีกว่าอัดวินนี้เสียตังค์ฟรีสุดยอด สุดยอดไปเลยทุกคนมา ตั้งใจเล่นให้ถึงที่สุดนะครับทุกคน โอ้ผมเล่นตาเดียวนะครับผมเล่นตาเดียวนะครับเพราะว่า ผม แบบเขาเรียกว่าไม่ค่อยไม่อยากเล่นแล้วนะเพราะว่าผมแบบเล่นมาอย่างเหนื่อยแบบ เพราะวันนี้ผมไปทำกิจกรรมมาเยอะมากจนเหนื่อยผมก็เลยมาพักเล่นเกมให้ทุกคนดูแล้วงั้นผมก็จะเลิกอัดคลิปไปเลยนะ
เฮ้ยต่อไปต่อไป
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสวยแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
First blood.
ไปเดี๋ยวเราต่อไปเดี๋ยวเรา
แล้วแล้วแล้ว
แบบ ไม้แบบเปิดกล้อง
โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ตายแล้วทุกคนพี่หงอคงพี่หงอคงเฮ้ยฮิวให้หน่อยมา มา ฮิวให้หน่อยครับโอ้ยตายหมด
โอ้โหย
ทุกคนเราแพ้
เราเหมือนมาต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเรียนแบบ
แพ้ยับเยิน
My Mate Nate นะครับ
แต่ถ้าคลิปต่อไปผมจะมาทำเนียนแบบ My Mate นี้นะครับผมขอไปศึกษาเปิดกล้องมาก่อนนะครับ
เดินเปิดกล้องดีกว่าไหม
ถ้ามันถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ถ้า